บริษัทแอนซันอินเตอร์เนชั่นแนลทราเวลเซอร์วิสจำกัด จะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสประสบการณ์การท่องเที่ยวแบบพิเศษกับสถานที่มหัศจรรย์ที่ถือได้ว่าเป็นมรดกโลกบนผืนแผ่นดินจีนมณฑลหูหนานเมืองจางเจียเจี้ยที่ปัจจุบันดึงดูดนักท่องเที่ยวกว่าหลายล้านคนหลั่งไหลเข้ามาเพื่อสัมผัสความมหัศจรรย์ไม่ว่าจะเป็นความสวยงามทางธรรมชาติอย่างภูเขาเทียนเหมินซานหรือเรียกว่าภูเขาประตูสวรรค์ซึ่งเป็นภูเขาที่สวยที่สุดอันดับหนึ่งในสี่ของจีนหรือย่ำถิ่นอวตารอลังการความสวยงามของเทือกเขาสูงเสียดฟ้าและยังเป็นหนึ่งในฉากของภาพยนตร์ฮอลลีวูดชื่อดังเรื่องอวตารรวมไปถึงสัมผัสวัฒนธรรมจีนพื้นบ้านที่สืบทอดกว่าหลายพันปีอย่างเช่นหมู่บ้านวัฒนธรรมเผ่าถูเจียหรือจะเป็นการแสดงศิลปวัฒนธรรมหูหนานอย่างการแสดงโชว์นางพญาจิ้งจอกขาวที่มีแสงสีเสียงและโลเคชั่นการแสดงในหุบเขาเรียกได้ว่าวิจิตรการตาที่นักท่องเที่ยวจะต้องหลงใหลในความเป็นจางเจียเจี้ยได้อย่างแน่นอนและนอกจากนี้ทางรัฐบาลจีนก็ได้มีแผนการโปรโมทการตลาดต่างชาติมุ่งสร้างภาพลักษณ์ให้จางเจียเจี้ยเป็นสวรรค์แห่งการท่องเที่ยว outdoor พร้อมพัฒนาศักยภาพต่างๆควบคู่ไปกับความต้องการของนักท่องเที่ยวและภาคธุรกิจเอกชนโดยการโปรโมทปีนี้จะมุ่งเพิ่มนักท่องเที่ยวในเอเชียก่อนจะบุกขยายฐานนักท่องเที่ยวกลุ่มยุโรปในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
ก็คือสำหรับบริการนะครับนะตอนนี้ก็คือปีนี้รัฐบาลก็กำลังลงทุนอย่างเช่นอยู่ในอุทยานนะครับนะจะสร้างเดี๋ยวกำลังลงทุนจะสร้างโรงแรมแล้วแบบสร้างห้องน้ำให้ดีๆแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือตอนนี้นะครับนะรัฐบาลก็สำหรับเรื่องเข้าคิวและทุกอย่างเนี่ยนะครับนะวันหลังก็คือจะก็คือเขาจะเขาจะมีอยู่ในในอินเทอร์เน็ตนะครับจะนับคนแล้วเมื่อไหร่จะ ตอนนี้อยู่ตรงไหนมีคิวเท่าไหร่กี่ชั่วโมงละเลยมีกี่ตรงไหนยังไม่มีคนแล้วตรงไหนจะไปไปเที่ยวในไหนก่อนอย่างนี้ละครับ
สำหรับมาเที่ยวเมืองจางจาเจี้ยนะครับ นอกจากเที่ยววิวทัศน์สวยงามแบบธรรมชาติแล้วนะครับยังมีสถานที่ท่องเที่ยวอีกมากมายอย่างเช่นหมู่บ้านวัฒนธรรมถูจานะครับเป็นแบบ หมู่บ้านสร้างขึ้นโบราณมีประวัติศาสตร์มากกว่าพันปีนะครับ และก็มีหลายแบบนะครับเหมือนศิลปะไซจูฟงนะครับจุนซิงนะครับเป็นศิลปะไซสีที่ในโลกนี้มีที่นี่ที่เดียวนะครับสามารถเดินดูนะครับพี่น้องชาวไทยนะครับมาเที่ยวเมืองจางจาเจี้ยได้อีกรูปแบบหลายรูปแบบนะครับ
ลองมาเที่ยวที่นี่ดูนะคะ ถ้าหากว่าท่านได้เคยดูภาพยนตร์เรื่องอวตารเนี่ย อาจจะมีหลายฉากที่เขาเลือกที่นี่เป็นสถานที่ถ่ายทำภาพยนตร์นะคะ หลังจากที่ได้มาเที่ยวแล้วเนี่ยเราก็เห็นว่าที่เนี่ยมีฉากหลายฉากที่น่าสนใจมาก มีสถานที่ที่น่าประทับใจนะคะ ลองเดินทางมาเที่ยวกันดูแล้วก็จะรู้ว่าเมืองอวตารเนี่ยในโลกมนุษย์เรายังมีอยู่จริงนะคะ ขอเชิญชวนค่ะ
คุณผู้ชมสามารถไปสัมผัสกับมรดกโลกทางธรรมชาติของเมืองจางเจียเจี้ยได้แล้ววันนี้ กับบริษัทแอนซันอินเตอร์เนชั่นแนลทราเวลเซอร์วิสจำกัด ที่จะพาคุณผู้ชมเดินทางไปกับสายการบินชั้นนำอย่างบางกอกแอร์เวย์บินตรงลัดฟ้าเข้าสู่เมืองจางเจียเจี้ย พร้อมทริปบริการสุดพิเศษกับการท่องเที่ยวอย่างมืออาชีพ คุณผู้ชมสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แอนซันทราเวล ดอท คอม หรือโทร ศูนย์ สอง หนึ่ง หก แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด แปด และ ศูนย์ สอง หนึ่ง หก แปด หนึ่ง สาม แปด แปด แล้วพบกันที่จางเจียเจี้ยนะครับ